สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการปลดรหัสหน้าจอกรณีลืมหน้าจอลืมรหัสหน้าจอนะครับ Samsung Galaxy Note เก้า นะครับ เริ่มแรกนะครับ มันปิดเครื่องไม่ได้ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็กด power ทีนี้เราจะเข้า Recovery Mode ให้เราเปลี่ยนจากลดเสียงให้มาเป็นอีกปุ่มหนึ่งด้านล่างของลดเสียงนะครับ ผมไม่แน่ไม่มั่นใจว่าเป็นปุ่มอะไร เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ power ค้างไว้ จนกว่าเครื่องจะดับนะครับ พอเครื่องดับแล้ว ปล่อยครับ เพิ่มเสียงเนี่ยจะเข้าได้นะครับ ต้องกดตัวนี้แล้วก็เพิ่มเสียงนะครับ พอขึ้นโลโก้ให้ปล่อยตัว power นะครับ แล้วกดลงครับ ไปที่ Wipe Data Factory Reset นะครับแต่ผมจะตอน เอฟ อาร์ พี ถ้าติด Google Account นะครับ ผมจะใช้โปรแกรมนะครับ ตัวชื่อ SAM เอฟ ดับเบิลยู ทู นะครับ เปิดค้างไว้ก่อน อ่า เสร็จแล้วตัวนี้ Reboot System ครับ จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ อ่า ผมขอ pause ไว้นะครับ ตัดไปเลยนะครับ โอเคครับ พอถึงหน้านี้แล้ว ถ้าเราตั้งค่านะครับ เนี่ย มันจะขึ้น ข้ามไม่ได้นะครับ ติดรหัสติด Gmail แน่ เราไม่ต้องเข้าไปเลยครับ กดโทรฉุกเฉินนะ เข้าหน้านี้ไว้นะครับ จากนั้น เปิดโปรแกรมแล้วก็เสียบสายครับ โอเคแล้วแล้วก็กดโปรแกรมทำงานนะครับ อ่า มันจะขึ้นให้เรา จะถามว่าอยู่หน้านี้หรือยัง เราอยู่แล้วนะครับ เราคลิก already open อ่า ทีนี้ หน้าจอจะขึ้นให้อนุญาตนะครับ กดอนุญาตครับ แล้วเครื่องจะรีสตาร์ทอีกหนึ่งรอบนะ อ่า เนี่ยครับ เครื่องจะรีสตาร์ทเองนะครับ ที่โปรแกรมก็จะ ขึ้นเป็น โอเคนะครับ เป็นวัน จบนะครับ ปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ลิงก์โปรแกรม ลิงก์เว็บไซต์ของโปรแกรมนะครับ นี่ก็รอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มันกดข้ามไม่ได้ครับ มันขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ เข้าหน้าได้เรียบร้อยครับ เครื่องเปล่าเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เสร็จนะครับ จบงานส่งงานได้ครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ สงสัยตรงไหนส่วนไหนทำไม่ได้ตรงไหน ทัก คอมเมนต์ ได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ